นี่ไก่ไข่ ไก่ไข่เก้าตัว ให้อาหารแล้ว นี่ก็จะเป็นรัง รังไข่ แล้วก็มีที่นอนข้างบน เลี้ยงไว้กินไข่ อันนี้ก็จะเป็น สะพานไม้ สะพานข้ามคลอง ทำง่ายๆ มีไม้กระดานก็ปู คลองไส้ไก่ เดินข้ามไปข้ามมาได้ ก็ทำจากไม้ที่หาได้ในสวนนะครับ ไม้ ไม้คานข้างล่างก็จะเป็นไม้ยูคา นั่นคอกเป็ด กลางคืนเราก็จะต่อไฟไว้ ต่อไฟไว้ให้ปลา ไอ้ให้แมง แมงจะได้ตกไปในน้ำให้ปลากิน สะพานไม้ สะพานข้ามคลอง อันนี้ก็เป็นโซนเล้าไก่ เล้าไก่ นี่เป็ด เป็ดอีเหลียง ให้อาหารไปแล้วเมื่อกี้ นี่ก็จะเป็นโซนให้อาหารไก่ ใต้กอไผ่นะครับ อาหารก็จะมีหยวกกล้วยลำ เศษข้าวผสมมา กองกองใส่กระมังใส่กองไว้ ก็ประหยัดต้นทุนดี เราก็จะเปิดไว้อย่างงี้นะ ช่วงนี้อยู่ที่สวนก็ ยุงเยอะ ยุงเยอะมากเลย ฝนตกเกือบทุกวันนะพี่น้อง นี่กอไผ่กิมซุง กอไผ่ อันนี้ก็จะเป็น มุมไว้นั่งพักผ่อนเนาะ ใต้ร่มไผ่เย็นดี นี่ไผ่สร้างมน อันนี้โอ่ง โอ่งดิน ก็ เอาไว้ใส่น้ำ ต่อก๊อกน้ำมาไว้ใช้ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรม้านั่ง ม้านั่งแบบง่ายๆใช้ต้น ต้นมะพร้าวนะพี่น้องต้นมะพร้าวเนี่ย ต้นมะพร้าว ฝังเป็นเสาเป็นขา มีไม้กระดานก็ตีพาดเลย มุมนี้ก็จะมีต้นมะขามเทศไผ่ แล้วก็มะม่วง มะกรูด อันนั้นต้น อันนี้ต้น ส้มปล่อย ใครรู้จักบ้างพี่น้องใครเคยกินใครรู้จักบ้างส้มปล่อย ใส่ต้มปลา ฝักมันเขาก็จะไปทำเป็นน้ำมนต์เนาะยอดเขาจะเป็นอย่างนี้ ต้มปลาแทนมะขามแทนมะนาวได้เปรี้ยวพอดีเลย อันนี้ต้นลำไยลำไยลงปีนี้ อันนี้ทุเรียน ทุเรียนที่ ใช้เมล็ด ผมใช้เมล็ด วางไว้นะฮะตรงไหนที่เราอยากให้มันงอกก็วางไว้ มันก็เกิด สองต้นนี้เป็นหมอนทองต้นหนึ่งแล้วก็ก้านยาวต้นหนึ่งเนี่ย ดูว่าเขาจะโตได้มากขนาดไหน ก็เคยใช้ต้นที่ เป็นกิ่งพันธุ์มาปลูกแล้วมันมันไม่รอดพี่น้องมันไม่โตแล้วมันก็ไม่ตาย เนี่ยลองวิธีนี้ดู มีนู่นอีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้ยังเล็กอยู่ ก็คอยดูไปว่าเขาจะเจริญเติบโตดีไหม ต้องใช้สุ่มใช้ ตะข่ายมากันพี่น้องเพราะว่าปล่อยไก่ไว้ได้แล้วมั่งก็มันจะมาเขี่ยเนาะ อันนี้ก็ผักเสียงดา ผักเสียงดา แล้วก็มีเครือมันผสมมี กระเจียว ก็ได้เก็บกินเรื่อยพี่น้องนี่กอไผ่โซนนี้จะร่มรื่นดี มีโต๊ะนั่ง ไปเดี๋ยวเดินไปดู มุมกล้วยบ้าง อันนี้ก็จะเป็นต้นมะดัน มะดันเอาไว้ ใส่ต้ม ต้มปลาต้มไก่ เนี่ยครับกล้วยกล้วยในสวน เครือไม่ใหญ่พี่น้องเพราะว่าช่วงก่อนที่มันจะออกเครือน่ะแล้งมากช่วงนั้นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินรอบ รอบของไส้ไก่ นี่เครือหนึ่ง เนี่ยนกเขาก็จะมาทำรัง อันนี้แก่แล้วพี่น้องเนี่ย ใกล้ตัดได้แล้ว นกเขาก็จะมาทำรังแบบนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็น ทางเดินเป็นเขตแดนนะพี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้ก็ของ ลุงเขาก็ปลูกอ้อย อันนี้เราทำโคกหนองนา ได้สามปีแล้วนะ เนี่ยกล้วย เครือนี้ก็แก่แล้ว แก่แล้ว ข้างบนอีกพี่น้อง นั่นก็แก่แล้ว อู้มีข้างหน้ามี กล้วยล้มด้วย น่าจะแก่ตัดได้หรือมั้งวันนี้ อันนี้ต้น อะไรล่ะ ไอ้ มะขามป้อม มะขามป้อม ปีนี้น่าจะติดดอกนะ ทอดโตขึ้นเยอะเลย หัวปีก็กำลัง เกิดเลยพี่น้อง ต้นตะขบ เอาไว้ให้ลูกสุกเขาล่วงให้ปลากิน นี่ต้นนี้ก็แก่แล้ว กล้วยแก่แล้วเนี่ย น่าจะตัดได้วันนี้หรือวันสองวันนี้ตัดได้เลยเนี่ย ชุดนี้จะออกช่วง หลังจากที่ผ่านแล้งมาพี่น้องมันเลยแค่แกน ล้มแต่ก็แก่แล้ว ต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะพี่น้อง ล้ม อันนี้ก็ใกล้ละ เยอะอยู่นะ อันนี้ก็ ไผ่กิมซุงอีกกอหนึ่ง อันนี้ปลูกไว้มุมทางนี้มั่ง เผื่อใคร มาทำ ไร่ทำอะไรทำงานฟากนี้ก็จะได้อยู่ร่มตรงนี้ ร่มก็เย็นพี่น้อง ร่มไผ่ โอ้นี่เครือหนึ่ง หักลงน้ำแล้วก็ปล่อยเขาให้นกให้ปลากิน ทางเดิน ขอบก็จะเป็นตะไคร้นะพี่น้อง ตะไคร้ก็จะปลูกไว้อย่างเงี้ย ปลูกไว้เลยตามขอบ ตะไคร้ เนี่ยมีตะไคร้ตลอดเลย ตะไคร้นี่เยอะ ชม ตะไคร้ก็จะมีตลอดขอบ ปลูกต้นมะม่วง ปลูกทุกอย่าง ที่หามาปลูกได้นะพี่น้อง บางอย่างมันหามาไม่ได้ ก็ ไม่ได้ปลูก โซนนี้ อันนี้ชะอม ชะอมน้อยนา น้อยนา ทางด้านนี้ก็ยังไม่ติดลูกนะครับ มีฝั่งโน้นที่ติดลูกแล้ว อันนี้ก็กล้วย อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยกล้วยเปรี้ยว แต่ว่ามันจะกินได้ตอนที่ว่าสุกจัดๆจะกินได้ กล้วยเปรี้ยว สวยหวีสวย อันนี้ต้นตะขบป่าลูกเบน อันนี้ยอดติ้วต้นติ้ว โอ้ไข่ขาวกินข้าวแล้วเหรอ ขาวกินข้าวอิ่มแล้ว ออกมาหากินหญ้ามาหากินแล้ว นี่เป็นทางเดินออกมาข้างหน้าสวนนะพี่น้อง น้ำก็ยังไม่เต็มดีเลยเพราะว่า ไม่ปล่อยเข้านะพี่น้อง ไม่ปล่อยน้ำเข้า จะถ่ายย้อนแสงนะแต่ก็เห็นอยู่พี่น้องตอนนี้เช้าอยู่อากาศไม่ร้อนมาก อันนี้ ใบยอต้นยอ ต้นยอก็จะปลูกไว้สองสามต้นไว้กินใบเขา ทำห่อหมก มะขาม มะขามฝักมะขามยักษ์มะขามเปรี้ยวพี่น้อง อันนี้ต้นไม้ พยุงเหรอ ตะเคียน เดี๋ยวเราดูดู ข้างหน้าก็จะเป็นป้ายป้ายทาง ป้ายป้ายสวนนะพี่น้องศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาโมเดลพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มาดู เชอรี่ใช่ไหมเชอรี่ เชอรี่ก็ออกลูกเต็มต้นร่วงนกกิน เนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นทางเข้า ข้างหน้าก็จะเป็นทุ่งนาสวยทุ่งนาป่าอ้อยมีสระน้ำ อันนี้ตั้งใจไว้จะทำทางเดินรอบ สวนเนี่ยทางตรงนี้จะทำเป็น อุโมงค์ อุโมงค์ต้นไม้อุโมอุโมงค์ไอ้ต้นหม่อนพี่น้องเนี่ยผมจะปลูกไว้ สองข้างแล้วพอมันโตผมจะโค้งหากัน เนี่ยต้นหม่อน โค้งหากัน ก็จะจะร่มรื่นเวลาเดินผ่านมาแล้วจะไม่ร้อนในต้นหม่อน กินลูกได้ด้วยแล้วก็ให้ร่มเงาเขาจะเป็นเหมือนไม้ดัดเนาะ เนี่ยเป็นอุโมงค์เข้าไป คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่น้องเดินชมสวนพี่น้องตอนเช้า เนี่ยเป็นอุโมงค์เงี้ย รับชมแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ จะทำเป็นโค้งเป็นอย่างเงี้ยเป็นอุโมงค์เป็นพุ่ม เนี่ยพี่น้อง ก็จะเป็นเหมือนไม้ดัดนะมองจากตรงนี้ไปก็ เดี๋ยวจะล่ม สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ